บางครั้งหากคนอาจจำใจดื่มสุรา ก็พึงสำนึกถึงโทษของสุราไว้เสมอ โทษของการดื่มสุราและเครื่องดองของเมา หลักทางศาสนาบัญญัติไว้ดังต่อไปนี้ คือทำให้เสียทรัพย์ ก่อให้เกิดการวิวาท เกิดโรคสุขภาพเสื่อมโทรม ถูกตำหนิติเตียน หน้าด้านไม่รู้จักอาย บั่นทอนสุขภาพและเป็นและกำลังสติปัญญา นารี ต่อไปนี้จะได้กล่าวถึงนารี หรือความเป็นนักเลงผู้หญิง หรือผู้หญิงสำส่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนวัยหนุ่มสาว เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เมื่อคนวัยหนุ่มสาวย่างเข้าสู่การเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว ความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินี้ผลักดันให้หนุ่มสาววิ่งเข้าหากัน เพื่อต้องการประสบความพอใจในเพศสัมพันธ์ แต่ศีลธรรมและประเพณีบังคับมิให้มนุษย์กระทำเยี่ยงสัตว์ได้ ความต้องการทางเพศมิใช่สิ่งมิใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต การขาดอาหาร น้ำ อากาศ ทำให้คนถึงตายได้ แต่การขาดความสัมพันธ์ทางเพศไม่ได้ทำให้คนถึงตาย เพราะฉะนั้นคนวัยหนุ่มสาวควรฝึกข่มใจตนเอง มีความหนักแน่น อดทน หาทางระบายความรู้สึกเช่นนี้ ไปใช้ในทางที่ดีมีประโยชน์แก่ชีวิตของตน เช่น ในการทำงาน การคิดสร้างสรรค์ งานศิลปะและกีฬา เป็นต้น กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้ความรู้สึกทางเพศลดน้อยลง สมัยนี้ชีวิตความเป็นอยู่ในสังคมได้เปลี่ยนแปลงไปมาก สถานเริงรมย์ ผับ สถานอาบอบนวด โรงแรมม่านรูดได้เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ๆ เมืองละหลายแห่ง คนวัยหนุ่มสาวพากันไปเที่ยว หาความสำราญในสถานที่เหล่านี้ การไปหาความสำราญในสถานที่เหล่านี้ต้องใช้เงินทองมาก ปัญหามีว่าคนวัยหนุ่มสาวเหล่านี้ ซึ่งเป็นคนในวัยเรียนจะเอาเงินมากๆเช่นนี้มาจากไหน นี่คือเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดอาชญากรรม ส่วนของโทษของการดำรงตนเป็นนักเลงหญิงหรือผู้หญิงสำส่อนนั้น ทางศาสนาสอนไว้ว่าจะทำให้เกิดโรค ทำให้เสียทรัพย์ เสียเวลาและสุขภาพเสื่อมโทรม กามโรคและโรคเอดส์เป็นโรคที่ร้ายแรง ติดต่อถึงผู้อื่นได้ ถ้าผู้ที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะติดต่อถึงลูกเมียหรือสามีได้ หากเป็นมากถึงขั้นอันตรายจะทำให้ผู้นั้นพิการและต้องตายอย่างทรมาน ภาชี การเที่ยวในยามวิกาลคืออะไรนั้น เราคงทราบเป็นอย่างดี แต่เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้ชัดเจน ขอนำคำสอนศาสดาทุกศาสนากำหนดความหมายของการเที่ยวยามวิกาลมาเป็นอุทาหรณ์ ท่านว่ามีรำที่ไหนไปที่นั่น ขับร้องที่ไหนไปที่นั่น ดีดสีตีเป่าที่ไหนไปที่นั่น เสภาที่ไหนไปที่นั่น เพลงที่ไหนไปที่นั่น เถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่น คอนเสิร์ตที่ไหนไปที่นั่น ซึ่งพอสรุปได้ว่า ไปเที่ยวกันแทบไม่มีวันหยุด ไม่มีเวลาทำมาหากิน หลักทางศาสนาจึงได้บัญญัติโทษของการเที่ยวยามวิกาลไว้ว่า ทำให้ได้ชื่อว่าไม่รักษาตัว ไม่รักครอบครัว ไม่รู้จักรักษาทรัพย์ เป็นที่ระแวงของคนทั้งหลาย มักถูกใส่ความและได้รับความลำบาก กีฬาบัตร การเล่นการพนันมีโทษมากเช่นเดียวกัน กล่าวคือ เมื่อชนะย่อมก่อเวร เมื่อแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไป ทรัพย์ย่อมชิบหาย ไม่มีใครเชื่อถ้อยคำ เป็นที่หมิ่นประมาทของเพื่อนและบุคคลทั่วไป การเล่นการพนันนั้นนำมาซึ่งความพินาศแก่ทรัพย์สินที่มีอยู่ทุกชนิด มีคำ มีคำกล่าวว่า ถูกไฟไหม้สิบครั้ง ยังไม่ร้ายแรงเท่าการเสียพนัน เพราะเมื่อไฟไหม้บ้าน ที่ดินยังอยู่เป็นของเรา เราอาจจะปลูกบ้านอยู่ใหม่ได้ แต่ถ้าแพ้การพนัน